แม่ล้มลงอย่างกระทันหันในเช้าวันที่เงียบงัน เสียงโทรศัพท์สั้นและแข็งกระด้างเหมือนคำพิพากษา สามียื่นเงิน 5,000 บาทให้ฉันโดยไม่สบตา เขาเร่งให้ฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ลมหายใจฉันสั้นและหนัก หัวใจเต้นแรงในความเงียบ รถโดยสารเคลื่อนตัวช้าอย่างทรมาน ผู้คนรอบข้างนิ่งเฉยราวกับไม่รับรู้ เมื่อถึงสถานีขนส่งฉันหยุดกระทันหัน ฉันนึกได้ว่า ลืมเอกสารสำคัญ
This is all that's left. How could you do this to us?
มือเย็นเฉียบขณะเปิดซองเงิน กระดาษพับบางแผ่นร่วงลงพื้น
I didn't mean for it to happen.
ชื่อผู้รับไม่ใช่ชื่อฉัน ลายเซ็นไม่ใช่ลายมือของสามี ตัวเลขบัญชีคุ้นตาอย่างน่าหวาดหวั่น ความเงียบในอกดังยิ่งกว่าระฆัง ฉันยืนแข็งทื่อท่ามกลางเสียงประกาศ ความกลัวค่อยๆกัดกินความเชื่อใจ แม่ป่วยจริงหรือเป็นเพียงเหตุผล เอกสารนั้นเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอน รถเที่ยวถัดไปกำลังจะออก ฉันก้าวขึ้นไปพร้อมความจริงที่ยังไม่สมบูรณ์ เรื่องราวนี้ยังไม่สิ้นสุดในความมืด หากหัวใจยังรับฟังก็จงอยู่กับฉันต่อไปในบทถัดไป